งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนี้ค่ะกับ Thunderbolts นะคะซึ่งเป็นการกลับมาของทีมฮีโร่ของ
อ่า ใช่ครับ
MCU แบบใหม่
ยังไงฮะพี่มิ้น
นี่ LYKN มีใครรอคอยที่จะดู Thunderbolts กันบ้างคะ
ครับแฟนมาเวลแล้วคนหนึ่งฮะ
โอ้โหเมื่อกี้
ผมเข้าเลย
อยากเห็นซีนมากเมื่อกี้พี่ตุ้ยแบบใครเป็นแฟนมาเวลบ้าง
แล้วนัทก็คือ
ตัดเลย เมื่อกี้ผมหันหลังไปไม่เห็นขอโทษเลย
เป็นชาวมาเวลเหมือนกัน
ไม่แต่ผมแฟนมาเวลจริงฮะ
แฟนมาเวลของเราเป็นไงบ้าง
ใช่จริงๆชอบมากแล้วก็จริงๆรอคอยอยากดู Thunderbolt มากรู้สึกว่ามันเป็น เนื้อเรื่องน่าสนใจมากครับผมรู้สึกว่าไวรัสมันมากู้โลกมันน่าสนใจจริงๆ
กู้โลกเลยเหรอ
กู้โลกเลย
กู้โลก
ใช่ไม่กู้เงินนะกู้โลก
กู้โลก
ใช่ใช่ครับผมปกติไวรัสเขามากู้เงิน
ไม่ใช่ อะไรเนี่ยไปเรื่อย
ไม่คือน่าสนใจมากเพราะว่า Thunderbolt เนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าวายร้ายแล้วกันที่ต้องมาปกป้องโลกอ่ะซึ่งแบบ
ใช่
เราก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะแบบว่าทำไมไวรัสต้องมาปกป้องโลกปกติต้องแบบว่าต้องมาแบบสโมกับโลกอ่ะ
จริง คือเหมือนถ้า